เค ซี ที วี คือความสุขของทุกครอบครัว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการกีตาร์ Fingerstyle วันนี้ผมมีบทเพลงของ คีตาโร่มาฝากชื่อเพลง Silk Road นะครับเรารับชมรับฟังกันครับ เพลงนี้ ค่อนข้างที่จะคุ้นหูนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเวลาเราไป ที่วัดเนี่ยวัดก็จะชอบเปิดเพลงลักษณะแบบนี้ เพลงนี้ให้สมาธิ นะครับให้ความรู้สึกที่สงบ นะครับ ผมเคยไปพาเด็กไปเล่นที่งานธรรมยาตรานะครับที่ ชัยภูมินะครับกับพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ซึ่งเราก็เพิ่งกลับจากงานธรรมยาตรามาเราก็ได้นำบทเพลงนี้ไป เล่นให้กับญาติธรรมได้ฟังกันนะครับ ก็สร้างความรู้สึกดีๆนะครับเวลาก็ไม่คิดเหมือนกันว่ากีตาร์คลาสสิกจะสามารถที่จะ ให้ความสุขกับคนที่ปฏิบัติธรรมได้นะครับตอนแรกผมก็ไม่กล้าที่จะไปเล่นนะครับเพราะว่าได้ ปรึกษาครูบาอาจารย์แล้วว่าท่านบอกว่าเป็นเพลงที่ใช้สมาธิและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกีตาร์คลาสสิกเนี่ยต้องใช้สมาธิ ในการเล่นนะครับแล้วกีตาร์ที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็นที่ใช้อยู่เนี่ยเป็นกีตาร์ ยี่ห้อพาโก้แคสเตโรนะครับซึ่งนำเข้าโดยคุณศรีพรช่างทองนะครับที่มารายการเราเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ท่านก็ สนับสนุนรายการที่รู้ว่าเราได้ไม่เพียงแค่เราสนับสนุนเยาวชน เราได้ทำประโยชน์ให้กับสาธารณชนไม่ว่าเราจะไปเล่นตามโรงพยาบาลไม่ว่าเราจะไปเล่นให้ความสุขกับคนที่ที่ที่ทุรกันดารได้เนี่ย ท่านก็งานปีใหม่ปีนี้ท่านก็เลยสนับสนุน กีตาร์เป็นรางวัลใหญ่ให้กับเราเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ เผื่อจะโชคดีนะครับถ้าได้มาในงานปีใหม่ของเราอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับวันที่สิบสี่มกราคมตรงกับวันเด็กนะครับ เราจะจัดงานแล้วมีศิลปินระดับโลกนะครับอาจารย์วีอองคูริรักษ์นะครับมีกีตาร์ฟลาเมงโก้แล้วก็มีการร้องโอเปร่าเป็นคอนเสิร์ตที่จะมอบเป็นของขวัญให้กับ คนโคราชนะครับทุกคนที่สนใจนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นนักเรียนที่นี่นะครับจะเป็นใครเราสามารถเข้ามาชมคอนเสิร์ตได้ที่โรงเรียนตรีกาญจนาพร้อมกับลุ้นรับรางวัลนะครับเป็นรางวัลใหญ่จาก ปาโกแกสติโลครับโดยคุณสิริพรช่างทองนะครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเรามาเข้าในช่วงที่สามนะครับ
เราชื่อเก๋ เราคิดว่าผู้หญิงต้องสูบบุหรี่ถึงจะเก๋ เราก็เลยเริ่มสูบ สูบ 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 จนเราเก๋แบบเนี้ย <laughs> เก๋ตายแหละ
บุหรี่ไม่ทำให้ใครเก๋
ช่วงสุดท้ายของรายการท่านผู้ชมครับผมมีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับโรงเรียนดนตรีกาญจนาของเราเนี่ยได้ย้ายจากที่ทำการเก่านะครับ ขยับมาอีกหนึ่งร้อยเมตรนะครับก่อนถึงชลประทานนะครับเป็นตึกสีเหลือง